สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรนะ
จะมาดูกระทิง
กระทิงที่เขา
ช้างเลยค่ะ เหมือนวัวเหมือนควายเลยนะคะ
อ๋อ
แต่มันเหมือนวัวมากกว่านะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีหรือเปล่านะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันด้วย โอเค ก็เห็นแต่ไกลเหมือนกัน
เพราะมันเป็นสีส้มอินซี อินซี
อินซีภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
อีอะไร Eagle
Eagle
Eagle ชื่อยาก Eagle เขามาก่อนเลย พ่อพูดผิด
อ่า ดูอะไรนะ
จะมาดูกระทิง ตัวใหญ่เกือบเท่าช้างเลยค่ะนี่ไงค่ะป้ายของมัน นี่ไงค่ะป้ายของมันค่ะ ตัวดำมากเลยค่ะ เห็นตัวไม่เอกย่า
เนี่ยเราก็ดูกระทิง
ตออาตาไม่เอกต้า ตออาตาไม่เอกตาตา ทำไมไม่ขับรถไปดูกระทิง ขึ้นรถทำไมอ่ะ
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เต็นท์ของเรา
ขึ้นเขาไปดูกระทิงแล้วเหรอ
เดี๋ยว ดูบรรยากาศก่อนเต็นท์ของเราตอนนี้เป็น
เมื่อกี้ฝนตกนะคะ
อ๋อเมื่อกี้ฝนตกนะ
สภาพนะคะ
เดี๋ยวด
ตอนูนี้หมอกก็เต็มไปด้วยกับ
อ่าดู
ตอนนี้ภูเขาก็เต็มไปด้วยกับหมอกแล้วนะคะตอนนี้
วิว ข้างหน้า อ่า
ก้อนเมฆก็ตกลงมาจาก
แมวแล้วนะคะ
ท้องฟ้าแล้วนะคะและตอนนี้ก้อนเมฆมาตก
สงสารน้องแมวมากเลยค่ะ
ไหนน้องใหม่เห็นอะไรบ้างลูก
ตอนนี้เห็นหมอกมันอยู่บนก้อนเมฆค่ะ และตอนนี้ ก้อนเมฆมันอยู่บนเอ่อภูเขาอะค่ะ
หมอกอยู่บนภูเขาลูก
หมอกอยู่บนภูเขาแล้วก็มี่ก้อนเมฆมาด้วยค่ะ
ใช ตรงนี้วิวสวยเลย
วิวสวยมากอากาศลมเย็นเลยค่ะ
อ่า นี่นะครับเต็นท์ของเราวันนี้
เมื่อกี้เราเห็นแมวชื่อว่าแบ็คไวท์ แต่ตอนนี้ ดีดี ไม่มาอีก เมื่อกี้เราเห็นแบ็คไวท์
ก็เดี๋ยวเราจะออกไป
แล้วก็
ข้างนอกสักหน่อยนะ
มันมาอีกแล้ว
ดี ยังไม่ได้ซื้อน้ำแข็งยังไม่ได้ซื้อเครื่องปรุงอะไรต่างๆเลย
โอ้ย อย่า
ก็เดี๋ยว
โอ้มันอีกแล้วแบ็คไวท์
ไว้สักแป๊บหนึ่งไปซื้อของแล้วก็กลับมาจะพาเด็กๆไปดูกระทิงกัน
อยากไปดูดิ
ใครอยากดูกระทิงบ้าง
มันมาที่เต็นท์เหมือนเดิม
ไปเราไปดูกระทิงกันดีกว่าไป
ไปดูของจริงไหมไปดู
ไปเราเดินไปดูของจริงกัน
ของจริงอยู่ไหน
แล้ว
ของจริงอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้ อ่าเดินขึ้นไปเร็ว
ข้างล่างกระทิง
ปึ๊บ ปึ๊บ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 
เฮ้ยตัวใหญ่ มันไม่ขาว มันเหมือนวัวมันเหมือนตัว
อีตาโบ อีตาโบ
โอ้ พ่อบอกด้วย รอด้วยพ่อลูกนี้น่ากลัว
กลัว
น่ากลัวเหรอ
เนี่ย
ไป
อันนี้มันน่ากลัว
ดูดินี่อะไรเนี่ย
ดูสิ
กระทิง
ดูวาย
ดูเร็ว เห็นไหมลูก
หาไม่เจอเฮ้ย
เห็นไหม
นี่ดีเราสองไหม
เห็นไหม
อย่างหน้าอย่างคมเลยอ่ะ
เห็นไหม
อืม
ไหนอะ
ดูที่ลูก เห็นไหมลูกอย่าขยับของเขาสิ
ไม่เห็น
เอานี่สามตัวแล้ว
มันเห็น มาก
อ้าว
ใหญ่มากตัวใหญ่
เห็นไหมลูก
เมื่อกี้หนูเห็นมันตัวใหญ่บิ๊กบัมมาก
อ๋อมีกี่ตัว
สี่หกแปดตัวแล้ว
มีแปดตัวแล้ว
นั้นไม่
เดี๋ยวไปจับนะลูก เห็นไหมคะ เห็นไหม หลับตาข้างหนึ่ง หลับตาข้างหนึ่งแล้วตาอีกข้างหนึ่งไปดูลูก
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าตัวแล้วเหรอ เห็นยังหนูแพร
ตัวนู้นน่ะเหมือนสุด แม่หนูมาก
เห็นยัง
ตัวมันใหญ่มากขี่รถตัวหนูน่ากลัวมาก
มาไม่ค่อยมีคนโตแล้ว
หนูเจอได้
หนูลงก่อน
อ๋อลงลงก่อน
อันนี้เขาอ่านว่าห้ามแตะต้อง
ห้ามแตะต้องเขาเขียนไว้อย่างนั้นนึงไง
ให้ส่ง อย่างเดียวห้ามแตะ เขาเจอที่เก่ากูบ่อย เจอ
เจอ
อ่าดูกล้องดูกล้องหนึ่งสองสาม ครับ
ดูไหนอะแม่
ดูไหนอะเห็นไหม
สาม
อย่าดูนู่นเลย เห็นไหมเต็มเลย
เต็มเลย
ความสูงเท่ากันเป๊ะเลย
น้องโตเกือบเท่าแล้วตอนนี้
ตรงนู้นเนี่ย
อันนี้ห้าครับ
เนี่ยตรงตรงนู้นเนี่ย
นี่มาลานกลางเต็นท์ตรงนี้เลย พี่บี ไปถึงนู้นไปลูกไป ไป เดินไป ไปไปกระทิงเดี๋ยวเราเข้ามาดูใหม่นะ
พ่อพ่อลุงเขาอยากไปได้
หา
เราเราเปิดไม่ได้
เดี๋ยวกินอะไรกันนะ
พ่อพ่อลุงเปิดเอง
นี่เดี๋ยวอาหารแคมป์ อาหารแคมป์ของเด็กๆวันนี้ มีอะไรเอ่ย มาม่า
นะคะ ไม่ต้องเผาหนูเลยไปก่อนใช่ไหมคะแม่
ใช่ใช่
ฮะ เดี๋ยว
ลงก่อนลง
มันโดนลมก่อน
อืมไหนทำยังไงนะ
ต้องทำแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ลุกจมไป
ตอนนี้เรากินอะไรกัน
มาม่า
มาม่าอาหารแคมปิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะกินมาม่าที่แคมปิ้งเลยค่ะ
ใช่ เมนูง่ายๆลูก
คนคนเอ้า น้องไปแล้ว
น้องไฟเป่าก่อนนะลูก
อย่าให้ไปตีโจโลกลับมา เอโท ว่าโด
ทำไมครับ อร่อยเหรอ
โอ้ยร้อนจัง กินแครอท มองไม่เห็นพวกเขาทางโน้นแหละ มาปัง กินแครอท โอ้โหลมช่วยอยู่ดีไหม
ทำไมลูก
อินเคดัสไม่อินโดเตควดบเทส จีชา ไม่ ลิซ่าเลย ถอดรองเท้าก็ได้เลย
วันนี้เราก็จะมาทำมื้อเย็นนะคะ มาทำหมูย่างกัน ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงยี่สิบ ต้องรีบทำกับข้าวก่อน เพราะว่าถ้ามืดแล้วก็อาจจะ ไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าที่นี่ไม่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ ไปหาแล้วนะ
นโมนโมไปซ่อน
ไปซ่อนกัน
แม่เราไปซ่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าสิบหาได้ละ
อ๋อน้องแพรไปหาแล้วนะ ไปไปหาดูซิอยู่ไหนนะ
ตรงนี้กว่า
หืม
ไม่เข้าไปเดี๋ยวหัวโป๊ก
บ้อง
โป่งแล้ว
มาซ่อน
น้องแพรเจอแล้ว น้องแพรนับหาเองนะ
หาใหญ่แล้วเหรอ
หนูไม่ เริ่มตรงสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่ง สองสาม ห้า หกแปดเจ็ดเก้าสิบเอ็ดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ป้อง
ไปหาสิ
แม่ไม่หาเจออ่ะ เอาหัวที่แม่ทำอ่ะ
อ้าว
หนูเห็นหัวแม่หนูเห็นตัวมุก
อยู่ไหนนะหาดูสิ ระวังสะดุด
กลับไปแม่หาอีกรอบ อันนี้แม่ต้องรู้เลยนะ
ดูสิชมวิวตัวนี้วิวดีมากเลย
แมว แมว แมวอยู่ไหน แม่ ต้นไม่หน่อย แบบอยากคนชุดเพชรกับ
อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจพอเสกให้รักได้
น้องเป็นด้วยเหรอลูก
น้องเป็น
คอยฟังในรถไง
ท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจ
พอเสกให้รักได้ปะ
แล้วเหรอคะ
ตื่นแล้วค่ะ Good morning
Good morning ค่ะ อ้าวมีใครยังไม่ตื่นเนี่ย
ตอนตื่นเช้ามาเราวิวดีมากเลยค่ะ
อะไรนะ
ตอนตื่นเช้ามาวิวดีมากเลย
นี่เหมือนเสียงช้าง เห็นไหมมีหมอกมาแล้วลูก สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ลูก ได้ลูก
ตอนที่เรายังไม่อาบน้ำเหรอ
ได้
อยากไปเดินเร็วๆเลยอ่ะ
เมื่อกี้พ่อไปดูมาแล้วมันมีกระทิงมาฝูงใหญ่มากเลย
เฮ้ยหนูอยากไปดูอ่ะ
น้องยังไม่ตื่นเลย ไหนแมวร้องยังไงหนูแพร
แมว
ไหนแมว
แมว
เมียวเมียวเมียวเหงา
มีเสียงขู่ขู่
อะไรกูกู
ขู่ มันจะมีเสียง
ตอนนี้เป็นแมวที่นี่เนาะ ใช่ไหม
ใช่
แมวของ
แมว
หนูรักแมวเหรอ
ใช่หนูอยากเอาซื้อแมวมาเลี้ยงให้หนูอยากจะเอามันไปเลี้ยงที่บ้าน
โอ้ยเลี้ยงหนูสี่คนพ่อกับแม่ก็เหนื่อยเหนื่อย จะให้เอาแมวมาเลี้ยงอีกเหรอ
จะเอาแมว
ไม่เอาหรอกแมวอ่ะ
ไปอยู่กับเพื่อนไป
มันชอบมาขโมยของกินเนี่ยกลางคืนเนี่ย
ตอนเช้ามันก็ชอบมาอีกแล้ว เราจะไปดูตะกี้ใช่ไหม
กระทิง
แล้วก็ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ ว้าวน่ากิน กินน้ำร้านไข่ แซนด์วิชดีไหม กินเลยนี่ ดีเลยใขอยากจะร้านของลูกไหม ไปเดี๋ยวพี่จะปล่อยเนื้อนะ พี่จะปล่อยมือ ปูอ่อน
ตอนเช้า
นี่
เดี๋ยวเราจะกินอะไรกันนะ
ที่โรงเรียนของพี่เลย
แซนด์วิชเหรอ
ได้ได้ ใช่ค่ะ
แซนด์วิชอะไร
แซนด์วิชขนมปัง แล้วก็
อร่อยไหม
หิวแล้วใช่ไหม
หิวอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย อะไร
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ไปแกะอะไรครับ
เกะเกะปูอ่ะ
อ๋อแกะปูอัดเหรอ นี่เดี๋ยวแม่กำลังจะทำแซนด์วิช
ทำแซนด์วิชก่อน
ซอสมันอยู่ไหน จะหาซอส ไม่กินผักเหรอ
นี่
อ่า
งดผัก
แต่หนูชอบหั่นหั่นหั่น
อ๋อเดี๋ยวแม่
หั่นมันเยอะๆเลยหั่นตรงไปเลย มันไม่ต้องเลี้ยวหรอก
โอเค
ไก่ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศ
อันนึง
อืม
เห็นไหมน่ากินไหมล่ะ
น่ากินจัง
น่ากิน
ประกบแบบนี้ไปเลย
อยากประกบด้วยอ่ะ
ให้พ่ออันนี้ให้พ่อ
พ่ออยากกิน
กินอันนี้เหรอคะ
เขาต้องทำแบบนี้มันออกมาใช่ไหม ค่อยๆกาง
กินแล้วนะใช่ค่อยๆกางออกมา
จะพูดถูก อืมอร่อยมาก ดีใจจังเลยที่ได้กินแซนด์วิชแบบอร่อย ใช่
เขาไปฝั่งนู้นค่ะลูกอ้อมไปทางนู้น
ดีเดียว เว้ย
พ่อเอามาคะ
ช้อน โอเค
เมื่อเช้าพ่อกับแม่นะครับวันนี้เรามี กะเพราหมูชิ้นไข่ดาว น่ากินมากเลย
ชิมก่อนนะ ไม่ได้ชิมเลย
เดี๋ยวขอกินพ่อกับแม่ขอกินข้าวก่อนนะครับ
เราออกหมดแล้ว พ่อเราบอกหมดแล้ว มันเหยียบด้านไหนด้านไหนมันตรงมาอยู่นั่นแหละ เขาเลยมากกลางกลาง
ไปไหนกันนะ
ไป ล้างจาน
ไปล้างจานกัน
ไม่ล้างจานกัน
ไปล้างจานตรงไหนเอ่ย
นู้น
ไปตรงโน้นใช่ไหม ไป เอาไปช่วยแม่ล้างจานกัน
จานเหรอ
เดี๋ยวนะคะลูกเดี๋ยว
อ่าไหนน้องมุกล้างยังไงนะ
ถ้าหนูถูเองได้ก็ถูก็กด
มันจะเข้าตาลูก
มุกล้างให้สะอาดนะลูก
เสื้อเปียกก็ไม่เป็นไร
พยายามอย่าให้เปียกลูก มุกสะอาดลูก
อ่ะพลอยเอาไปเอาใส่จานพี่มุกลูก ของพี่มุกสะอาดแล้วเอาใส่ให้พี่มุกเอาใส่จาน ลูกเอาใส่ให้น้อง
ใส่จานด้วย
จุดล้างจานจะอยู่ตรง ห้องน้ำข้างบนนะครับ ตรงข้ามกับป้ายเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าด้านบนเนาะตรงที่ทำการนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง เข้าไปดูห้องน้ำชายกันดีกว่า นี่ห้องน้ำชายก็ ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้ามีกระจก สองอันนะครับแล้วก็มีโถฉี่สองอัน แล้วก็จะมีห้องส้วมสองห้องนะครับ เป็นชักโครก ตักน้ำราดนะ ตรงนี้ ก็จะมีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเป็นฝักบัว สองห้องนะครับ นี่ บ๊ายบายกระทิง บ๊ายบายบ๊ายบายกระทิงเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
ไปบ๊ายบายแล้วเรากลับแล้ววันนี้เราดูกระทิงเสร็จแล้ว
ต่อไปเราจะไปเที่ยวอื่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีนะ
ไปเที่ยวอื่น
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะ
ชื่อยากใช่ค่ะ
บ๊ายบาย